เหตุการณ์สดๆร้อนๆในตอนนี้สำหรับประเด็นเดือดของยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์ชื่อดังอย่างเอก HRK และทีมโบ๊ะบ๊ะเฟมิลี่ที่กำลังขึ้นเทรนด์ในทวิตเตอร์ตอนนี้สำหรับกรณีการนำคำว่าหอมมาใช้ ซึ่งในตอนนี้หลายๆคนกำลังให้การแบนคำนี้อยู่ เนื่องจากเป็นคำที่ส่อไปในของการคุกคามทางเพศ โดยเรื่องมาจากการพูดคุยกันในระหว่างสตรีมเกมกันอยู่ ได้พูดคุยกันว่าหากไม่ใช้คำว่าหอมแล้วจะใช้แทนคำว่าอะไรดี เป็นการพูดคุยกันอย่างตลกขบขัน โดยมีคนกลุ่มหนึ่งที่ได้ดูการสตรีมเกมกันอยู่นั้น เกิดความไม่พอใจและรู้สึกผิดหวังต่อเกมเมอร์ในดวงใจนี้กันอย่างมาก ที่เพิกเฉยต่อการรณรงค์การหยุดคุกคามทางเพศ จึงได้เกิดการสร้างแฮชแท็กโบ๊ะบ๊ะเฟมิลี่และแฮชแท็กโบ๊ะบ๊ะขยะสังคมกันขึ้นมา แต่ทางเอก HRK และทางทีมโบ๊ะบ๊ะเฟมิลี่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด ได้ออกมาขอโทษกับเรื่องราวดังกล่าวแล้ว และได้พร้อมใจกันปิดบัญชีทวิตเป็นที่เรียบร้อย จนล่าสุดได้มีแฟนคลับต่างมากรู้สึกเห็นใจ และเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก จนได้มีแฮชแท็ก save โบ๊ะบ๊ะขึ้นมาแล้วในตอนนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้ทางโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่ก็ได้มีการใช้คำนี้กันมานานแล้ว ก่อนที่จะมีประเด็นดราม่านี้กันเกิดขึ้น จนตอนนี้ได้มีผู้คนต่างมากได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ เรื่องการแบนคำว่าหอม อยากขอให้มองถึงเรื่องของความเป็นจริงด้วย หากเราไม่ใช้คำว่าหอมแล้ว เราจะไปใช้คำว่าอะไรแทนได้ ในเมื่อคำนี้มีมานานแล้วเช่นกัน
ดมเสร็จปุ๊บถ้าพี่ไม่อยากใช้คำว่าหอมพี่ต้องพูดว่าอะไรวะ
อืม <laughs> พี่ พี่เอกพี่ใช้คำไหนเหรอไม่ใช่ว่าหอม
นั่นน่ะสิ
มันไปอืมเหรอ
หอมจริงๆนี่มันกลิ่นอะไร
อย่างนั้นแหละ หอมจริงๆนี่มันกินอะไรเหรอ
อืมโป๊ยไก่
ตือโป๊ยก่าย
โอ้ยไก่
พุทธพุทโธพี่สงสารพี่เผือกที่หายเลย
ทำไมเหรอพี่
พี่เผือกพูดหอมประจำเลย เวลาเรียกพี่ต้นหอมอะ
กลิ่นดีมากอ๋อกลิ่นดีมากเหรอ
กลิ่นดีมากก็ไม่ได้
อ้าวเหรอกลิ่นดีมากไม่ได้เหรอ
ก็ไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่ได้มัน
อ้าวเหรอ
มันสื่อถึง harassment
ว่าโป๊ยไก่อะดีสุดละ
มัน
<laughs> ก็จะพูด
โป๊ยก่าย
อืมโป๊ยไก่
อืม
<laughs> พูดกัน
อย่าแบนคำนี้นะขอร้อง
โป๊ยก่ายนั่นเหรอพี่
โป๊ยไก่นะ
ใช้คำว่าขอบคุณครับขอบคุณ
<laughs>